สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่แต๋มเที่ยวกินเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่แต๋มเที่ยวกินจะพาไปเที่ยว Kitaro ที่จังหวัดทตโทรินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาซามิเขาทำอะไรนะคะ ที่นี่เขามีที่เที่ยวอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยค่ะ สถานที่เที่ยวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวการ์ตูนการ์ตูนค่ะ Kitaro นะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมให้เด็กค่ะ ให้เด็กสแตมป์ จะเป็นสแตมป์ตาม เขาจะมีเล่มให้เรานะคะ ถ้าเรามาที่นี่ ที่ร้านเขาก็จะมีเป็นเล่ม เป็น เป็นสมุดอะค่ะ เป็นสมุดพกเป็นเล่ม ให้เราไปซื้อได้ที่ร้านค่ะ เขาจะมีจำหน่ายนะคะ เล่มละ สามร้อย เอ๊ะ สองร้อย เยนค่ะ เราก็ซื้อมานะคะ สำหรับเด็กๆที่ว่า เขาแบบเด็กญี่ปุ่นนะคะ คือเขาจะตื่นเต้นในการสแตมป์ แล้วการค้นหาการ์ตูนว่า ไอ้ตัวการ์ตูนตรงนี้อยู่ตรงไหน ไอ้ตัวชื่อนี้อยู่ตรงไหน เด็กๆเขาก็จะแบบ มีความกระตือรือร้น มีความเหมือนบ้านเราก็แบบศึกษาไงคะ ให้เด็กศึกษา ให้เด็กเรียนรู้อะค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ามีอะไรยังไงบ้าง จากที่ถนนนะคะ ตั้งแต่ถนนทางเริ่มจนทางจบ ก็จะมีตามหน้าร้านนะคะ เขาจะมีสแตมป์วางไว้ให้เราตามหน้าร้านเลยนะคะ เขาก็จะมีเป็นจุดๆว่า ชื่ออะไร ตัว ตัวการ์ตูนตัวนี้ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไร อยู่จุดไหน มีเบอร์อันไหน เขาก็จะไล่ตามจุดของเราเลย ถ้าอันนี้เขาก็จะเป็นเกมเหมือนกับเป็นเกมนะคะ ให้เรา ถ้าเราสแตมป์หมดทุกตัว ทุกจุด ทุกที่นะคะ เขาก็จะ มีรางวัลให้เรา คือจะแจกของอะค่ะ แล้วแต่เป็นช่วงนะคะ ถ้าช่วงที่เทศกาลดีๆหน่อย เราก็ได้สแตมป์ได้ของเยอะ ถ้าเกิดเป็นช่วงที่แบบ ไม่ค่อยมีใครแบบมีเป็น เป็น เป็นช่วงที่เขาจะแจกรางวัลนะคะ ก็จะได้อะไรก็แล้วแต่เป็นช่วงเวลานะคะ ตามสองข้างทางที่เราเดินก็จะมีเป็นลานนะคะ แล้วก็จะมีสแตมป์ให้เรา ให้เราชม ให้เราเลือกดูของเลยค่ะ นี่เป็นรถบัสนะคะ เท่มาก สวยสุดยอดเลยค่ะ อันนี้รถบัสที่ว่า เขาจะรับส่งผู้โดยสารนะคะ มาตามถนนมาเที่ยวที่นี่อะค่ะ ตามจุดต่างๆก็จะมีให้เราถ่ายรูป หรือให้เราแบบจะเป็นทุกจุดเลยนะคะ จะมีทุกจุดเลย ให้เราแวะแล้วก็ถ่ายรูปแล้ว ตรงจุดนี้ค่ะ ก็จะให้เราถ่ายรูป ถ้าเป็นช่วงเทศกาล ถ้าเป็นช่วงซากุระนะคะ จะสวยงามมากเลยตรงนี้นะคะ ที่สแตมป์ก็รู้สึกว่าจะเยอะมาก จนเราจำไม่ได้ว่ามีทั้งหมดกี่จุดนะคะ อันนี้เป็นตู้ไปรษณีย์ค่ะ ทรงแบบน่ารักน่ารัก วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ ตรงถนนสองข้างทางนี้นะคะ ก็จะเป็นที่สแตมป์ให้เราสแตมป์แล้วก็ให้เป็นร้านแต่ละร้านก็จะให้เราเข้าไปดู จะเป็นร้านของฝาก เป็นของชำร่วยของฝากอะค่ะ เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเดินสักพักเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นจุดถ่ายรูป จะมีเป็นร้านของฝากด้วยค่ะ เป็นจุดถ่ายรูปตรงนี้สวยงามมาก เดี๋ยวเราเที่ยวตรงนี้กันสักพักหนึ่ง เราก็จะไปโรงแรมกันนะคะ จากจุดนี้ ตรงนี้สวยงามมากเลยนะคะ พอเที่ยวเสร็จเดี๋ยวขอไปต่อกันที่โรงแรมนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ ก็จะเป็นที่เราจะมาพักที่โรงแรมที่จะมาเล่นสกีกัน ก็ทางโรงแรมเขาก็จะมีรถมารับเรานะคะ ให้เราขึ้นรถอันนี้ เราเช่ารถมาแล้ว แต่รถเราจอดไว้ข้างล่าง อันนี้เป็นรถที่เราต้องใช้ปีนขึ้นเขานะคะ ขึ้นเขา ขึ้นเขานี่คือว่าต้องขึ้นไปพักโรงแรมอะค่ะ เขาจะเป็นรถของโรงแรมเลย ล้อนะคะ จะเป็นล้อเหมือนล้อล้อรถแทรกเตอร์เลย เพราะว่าถ้าเขาวิ่งบนหิมะเนี่ย จะใช้รถธรรมดาไม่ได้นะคะ เพราะเราขึ้นเขาต้องเป็นล้อแบบแทรกเตอร์แบบล้อใหญ่ล้อสามเหลี่ยมอะค่ะ ถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ เขาก็จะขนของให้เรา เพื่อนๆเห็นล้อไหมคะ อันนี้เป็นล้อสามเหลี่ยม ล้อแทรกเตอร์นะคะ พอลงจากรถเราต้องเข้าไปโรงแรมไปเช็คอินข้างใน ในโรงแรมนี้เขาก็จะมี เขาก็จะมีชุดไว้ให้เราเช่านะคะ เป็นชุดสกี ชุดสโนว์โบว์ ก็จะเป็นชุดข้างนอกเลยค่ะ ชั้นล่างสุด ชั้นล่างสุดเป็น เป็นห้องเช่า เช่าชุดอะค่ะ เช่าชุด เช่าไม้ เช่ารองเท้า ตรงนี้เขาวาง วางเป็นชุดไว้ให้เรานะคะ ว่าให้เราเลือกว่าเราต้องการเช่าสีอะไร แล้วถ้าเกิดลงไปชั้นใต้ดินของเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นชุดหลากหลายสี เช่านี้รู้สึกว่าก็จะไม่แพงนะคะ ทั้งชุดนี้ก็ ทั้งชุดนะคะ ก็จะเป็นชุด เป็นไม้ด้วย เป็นรองเท้าด้วย ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าพัน เยน หรือ หกพัน เยนน่ะค่ะ ถ้าเป็นตีเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ พัน หรือ สองพัน บาทนะคะ ต่อวันค่ะ ชมบรรยากาศในโรงแรมกันนะคะ ก็จะมีให้เราเช่า จะมีชุดให้เราเช่า เป็นโรงแรมกว้างนะคะที่นี่ ชมบรรยากาศของโรงแรมเลยค่ะ เราก็เริ่มเช็คอินกันแล้วนะคะ พนักงานก็จะแนะนำบอกเราว่า มีอะไรตรงไหนบ้างนะคะ อาหารกินตรงไหน ช่วงเช้ากินข้าวตรงไหน ตอนเย็นกินตรงไหน แล้วเช่าชุดตรงไหน เขาก็จะบอกเรา บอกรายละเอียดนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเช็คอินกันอยู่ค่ะ
そちらで申し込みをしていただいて、まあ、あの、一般講習と、まあ、キッズレッスンとそれぞれありますので、
ええ。
そこでお預け、えーしていただいて、ということもできます。
ああ、そういうことですね。まあちょっと
はい。
検討します。
พอเราเช็คอินเสร็จได้กุญแจทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขึ้นมาบนห้องกันค่ะ อันนี้ตรงบริเวณภายนอกนะคะ หิม เต็มไปด้วยหิมะเลยค่ะ วันนี้อากาศก็จะหนาวเย็น เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันนะคะว่าห้องเป็นยังไงนะ มาที่มาเล่นสกีก็เคยมาพักเป็นครั้งแรกค่ะ เคยมาพักโรงแรม เพราะส่วนมากเราไม่ค่อยได้มาเนี่ย มาเล่นสกี มาเล่นหิมะกันนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบพักแค่ธรรมดา โรงแรมสกีก็เพิ่งเคยมาพักครั้งแรกค่ะ ที่อยู่ใกล้ลานสกีเลยนะคะ あ、広いじゃん。電気どこ？
待って、やる、やる。
あ、あ、
電気つけて。うん。
ในห้องเขาก็จะมีที่นอนปูไว้ให้เราสามชุดนะคะ เพราะเราสามคนค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่ม มีเป็นน้ำชา มี ข้างนอกก็จะเป็นหิมะนะคะ เป็นหิมะ คงจะหนาวค่ะตอนกลางคืน ในห้องก็จะเป็นแบบสไตล์นี้นะคะ จะเป็นที่นอน ที่นอนปูสามคนค่ะ เป็นโต๊ะสไตล์ อันนี้ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่น
カバン干していいよ。
อันนี้นะคะ
ねえ、ちょっと川をどうして早く。ねえ、痛い。
เดี๋ยวเรามาเช็คห้องน้ำกันนะคะ ว่าห้องน้ำโรงแรมเป็นยังไง ก็ปกตินะคะ ก็ห้องก็กว้างอยู่นะคะ เป็นห้องอาบน้ำ ห้องฝักบัว ข้างหน้าก็จะเป็นอ่าง
これはゴミ箱か。
อ่างล้างหน้านะคะ ตรงฝั่งขวามือก็จะเป็นห้อง
まあいいんじゃない？
ห้องน้ำค่ะ ห้องส้วมนะคะ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้า
ねえ、これ出していい？これ。
โอเค 出していいよ。พอเปิดกระเป๋าเขาก็อยากเรียนนะคะ
食べていい？
นั่งเรียนก่อนค่ะ
それ何？
หิวขอกินได้ไหมครับ
チーズか。
ขอแม่กินก่อนนะคะ พามาซามิออกมาชมข้างนอกค่ะ อากาศหนาวเย็นมากเลยนะคะข้างนอก แล้วเราก็จะขึ้นไปดูที่ลานสกีกัน วันนี้จะพามาเที่ยวยูกิกันนะคะ ครับ เป็นที่พักโรงแรม โรงแรมที่เราจะมาเที่ยวยู เที่ยวหิมะกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเขา เขาที่เราขึ้นมา รถที่เขาใช้ขึ้นมานะคะ มันก็จะเป็น เป็นรถ เป็น เป็นอะไรนะคะ แบบเหมือนรถแทรกเตอร์เหรอ เหมือนยาง เหมือนยางแทรกเตอร์เลยนะคะ รถ รถที่เขาไปรับเรามาคือ ตอนที่เรามาน่ะ เราก็จะเช่ารถมาใช่ไหมคะ พอเช่ารถมา แล้วทางโรงแรมเขาก็จะมีรถแบบนี้ <chuckles> แล้วทางโรงแรมเขาก็จะมีรถอันนี้ไปรับเรา <chuckles> นี่นะคะ เห็นเพื่อนๆเห็นล้อไหมคะ ก็เราก็จะไม่ค่อยเคยเห็นแบบรถสไตล์นี้ไงคะ ทาง
中に雪が入っちゃった。
ทางฮอกไกโดก็ไม่มีแบบนี้ค่ะ ที่ฮอกไกโดเราก็ไม่เคยเห็นแบบนี้ไงคะ เราก็มาที่นี่ เราเพิ่งเคยเห็นก็แบบแปลกตาเลย ก็จะเป็นรถแบบนี้แบบเขาเอาขึ้นเขาแล้ว โรงแรมจะอยู่เขาสักหน่อยหนึ่งแล้วหิมะจะตกเยอะนะคะ ก็เลยต้องใช้รถแบบสไตล์นี้ โรงแรมนี้ค่ะ ก็ที่พักเหรอคะ ก็จะแบบมี มีเป็นพักแบบห้องรวมนะคะ เป็นพักแบบห้องรวม แล้วก็ห้องเฉพาะครอบครัวแล้วแต่ที่เราจองค่ะ ถ้าเกิดห้องรวมนี่ก็คือหมายถึงว่า จะเป็นห้อง ห้องใหญ่ห้องเดียวเลย แล้วก็จะนอนเรียงกันเลยอะค่ะ จะนอนเรียงกันเหมือนกับว่าเพื่อนๆแบบมากัน สิบ คน ยี่สิบ คน อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถพักเช่าเป็นห้องนึงได้นะคะ มาพักตรงนี้ ก็จะพามาซามิไปเล่นหิมะแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมี หกโมงเย็นนะคะ อาหารเย็น หกโมงเย็น ก็จะตื่นเต้นค่ะ เพราะที่ชิบะจะไม่มีหิมะให้เราเล่นนะคะ ก็ที่นี่มาหาญาติที่ทนโทริค่ะ แล้วเราก็เลย ก็เลยได้โอกาสมาเที่ยวหิมะด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลงดูข้างล่างกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
あそこだ。そのや、あの、あの三角の屋根見える？
歩いてってね。うんうん。
多分あそこだと思う。
うん。
あ、ここに書いてあるよ、公園さんの。この辺だな。
マー君よかったじゃん。明日はさ、一日できるよ、マー君。
それあ、でもいい。
ที่
子供が。
何？
降り、降りれたちょっと。
<laughs>
怖い。
怖い。
真ん中座るの怖い。
そう。
真ん中で手で持ったの。
よくなったら？
อากาศดีมาก สดชื่นเลยค่ะอันนี้ แต่ก็เสียวเพราะไม่ได้ขึ้นแบบนี้มานานแล้ว เสียวมาก กลัวมาก สุดยอดค่ะ สวยงามค่ะ ด้านบนสวยงาม แต่อากาศแอบหนาวนะคะ ควายหนาวนะคะ อากาศดีมาก มือเย็นค่ะ ใส่ถุงมือแค่ข้างเดียว ใส่ถุงมือแค่ด้านเดียว มือเย็นมาก ข้างบนก็จะอากาศก็จะหนาวเลยนะคะ เราอยู่ชิบะเนาะ เราไม่เคยเห็นหิมะไง แล้วก็อยากมา อยากมาเที่ยวหิมะบ้าง ดูมาซามิข้างหน้านะคะ เริ่มลงละ อันนี้ลงแล้วนะคะ เริ่มลงแล้วค่ะ อืมありがとうございます。よいしょ。 <laughs> おめでとう。
朝これ乗るからね。
久しぶりにリフト。
だけどあれだよ。
怖かった。
あそこで滑ってまた登って。
だけどスキー履いてるからね。
怖い。
あ、パパ持つわ。スキーを。
え、でも、
ま、ママも持った方がいい。
うん。
ああ、ダメダメ。まあ、一回ちょっと練習していった方がいいよね。ここで。
<laughs> そうだね。
え、ここだったら、し、何回で、ここだったら夜までやっていいの。
ข้างบนเห็นไหมคะ เขาก็จะมีคนเล่น เขาก็จะลงมากัน อันนี้รถ รถของโรงแรมค่ะ เห็น เห็นล้อรถไหมคะ จะเป็นล้อแบบแทรกเตอร์อะ ล้อสามเหลี่ยมอะ
これ車来たりするから怖いじゃん。
อืม อันนี้ก็จะเป็นทาง ทางไปโรงแรมนะคะ นี่ค่ะ ตอนขามาก็จะ รถของโรงแรมเขาจะไปรับเรานะคะ รถที่เห็นรถตะกี้ใช่ไหมคะนั่นนะคะเขาไปรับเราจากข้างล่างขึ้นมา
すればいいだけじゃん。
มาซามิมีความสุขมาก เพราะชิบะไม่มีหิมะให้เราเล่นค่ะ เต็มที่เลย
見て。
ข้างหลัง บรรยากาศเหรอคะ เราใส่ชุด มันก็จะอุ่นอยู่แล้วค่ะ เขาจะเป็นชุดแบบ ชุดสกีของเขาแบบ ผ้าเขาจะอุ่นนะคะ ตรงข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นที่พักของเราค่ะ ดูเขาเล่น เซฟระวังรถนะ รถมา วันนี้ข้าวเย็นเราหกโมงเย็นค่ะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปที่ห้องไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปดูอาหารเย็นกันนะคะว่า อาหารเย็นชุดของญี่ปุ่นเขา เขาเตรียมอาหารแบบไหนให้เรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารเย็นกันค่ะ
มาถึงหน้าโรงแรมกันแล้วค่ะ มาซามิก็ยังไม่อยากจะเข้าห้อง เพราะยังอยากเล่นหิมะอยู่ ก็ปล่อยให้เขาเล่นค่ะ คือนานๆเราจะได้มาเจอหิมะกับเขาสักทีหนึ่ง เพราะทางชิบะไม่มีหิมะให้เราเล่นเลย ก็ปล่อยให้เล่นนะคะ ปล่อยให้เล่นจนถึงเวลาค่ะ ขอจบท้ายคลิปด้วยที่การเล่นหิมะนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันว่าไปดูกันนะคะว่าตอนเย็นเขาจะมีอาหารเย็นอะไรไว้ให้เราบ้างนะคะ เดี๋ยวต่อคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอจบท้ายคลิปไว้ที่บริเวณที่โรงแรมค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อไว้ให้ช่องแม่แต๋มได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
柔らか。